คนดนตรีเล่นของ
เย
เย่เอาละครับคุณผู้ชมครับในช่วงคนดนตรีเล่นของเนี่ยนะฮะเรามีดนตรีนะครับไม่ใช่ดนตรีเรียกว่าแอปพลิเคชันดีกว่านะฮะเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าตัวนี้แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยนะฮะเคยเป็นตัวจริงๆที่เขาไว้เล่นกันในคอนเสิร์ตจริงๆ
้ ค่ะ แอปพลิเคชัน ใช่ ก็เป็นเหมือนแบบเป็น amp เนาะ เป็นกล่อง
เอฟเฟกต์
เป็นเอฟเฟกต์เป็นเอฟเฟกต์นะคะ
อืม
ที่แบบต่อกีตาร์แล้วสามารถแบบดีดเสียงปุ๊บเนี่ย ก็จะสามารถรู้ได้เลยว่าสายไหนเนี่ยเพี้ยนอยู่
ถูกต้อง
ซึ่งปกติแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นกีตาร์อยู่แล้วเนี่ย ก็จะรู้ว่าเออเรามี tuner นะ ซึ่ง tuner เนี่ยจะต้องตั้งสายทีละเสียงแบบว่าทีละสาย
ครับ ใช่
แล้วก็บิดบิดทีละสายไปเรื่อยๆจนกว่าจะตรงใช่ไหมคะ
ครับ อืม
แต่ว่า
ใช่
พอไอ้เจ้าเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยมันก็แบบสะดวก เขาก็เลยเอามาทำเป็นแอปพลิเคชันณตอนนี้แล้วตัวนี้พิเศษมากๆคือ
อืม ใช่ ครับผม
เพียงเราดีดทั้งหกสายพร้อมกันเนี่ย
อืม
เราจะสามารถรู้ได้ว่าเส้นไหนเพี้ยน
ถูกต้องนะครับ
ไม่ต้องมานั่งดีดทีละเส้น
แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยมีชื่อน่ารักๆว่า Hardwire นะฮะ HT Six FastTune นะครับนั่นก็คือว่า
ค่ะ
Six FastTune นั่นคือหมายความว่าสามารถตั้งสายกีตาร์ถึงหกสายได้ในอย่างรวดเร็วก็คือในทีเดียวอย่างที่น้องน้องส้มบอกเมื่อกี้ว่า
ใช่แล้ว
tuner เนี่ยปกติถ้าเป็น tuner นอกตัวนะครับหรือว่าเป็น tuner ที่ติดอยู่กับตัวกีตาร์เองเนี่ยเราจะได้ทีละเส้นทีละสาย
กีตาร์ ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเวลาดีดเนี่ยต้องค่อยๆดีดนะฮะแต่เจ้าตัวนี้ทีเดียวหกสายนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าวิธีการดูเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะ
อือฮึ อ่ะ
คุณผู้ชมดูตรงนี้เลยแอปพลิเคชันตรงนี้นะฮะด้านบนเนี่ยนะฮะสาย E E นี่คือสายหกนะฮะนะฮะ
คือสายข้างล่างสุดนั่นเองนะคะ
อ่านะฮะ
นี่ก็จะขึ้นเลยว่า E นะคะ E ล่าง
อ่า E ล่าง E ล่างโอเค
อ่ะโอเค
อ่าโอเค
เดี๋ยวเราจะลองเล่นทีเดียวหกสาย
อ่าดีดทีเดียว
หนึ่งสอง สาม นี่ค่อนข้างตรงทุกสาย
นี่ก็ ค่อนข้างตรงค่อนข้างตรงนะฮะก็จะมีบางสายที่อาจจะเป็นเสียงแกว่งหน่อยๆนะฮะ
เพราะว่ามันมันใช้ไมค์รับเสียงนะ ไม่ได้ต่อตรงนะคะ
ใช่
อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะลองบิดเจ้าสายแรก
อ่ะ
ลงสักนิดหนึ่ง
สายหนึ่งนะครับสายหนึ่งนะครับ
อ่ะปิดแล้วเรียบร้อย
อ่ะบิดแล้วลองดีดดูหน่อย
นี่เจ้าตัวนี้ไม่ขึ้นตรงกลางนะคะ
นี่เห็นไหมฮะ
ตัวบนสุดตัวบนสุด
ถูกต้อง นะฮะเสียงค่อนข้างที่จะ drop ไปทางซ้ายนี่น่าจะเป็นแฟลตนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับเสียงค่อนข้างจะ drop นั่นหมายความว่าความเพี้ยนเนี่ยยังมีอยู่นะฮะเราสามารถที่จะตรวจได้เลยว่าสายไหนเนี่ยเพี้ยนที่สุดนะครับก็โหลดเจ้าตัวนี้มานะครับหาไมค์อยู่ตรงเอ่อไม่ว่าจะเป็น
อืม
Android หรือว่าเอ่อ
iOS
iOS นะฮะก็มาจ่อไว้ตรงตรงกล่องเสียงนะครับของกีตาร์หรือว่าจะผ่านแอมป์ก็ได้นะฮะแล้วก็ตรวจดูนะครับแค่นี้ก็จะทำให้การจูนสายของคุณเนี่ยมันง่ายขึ้นนะฮะ
เร็วขึ้นด้วย
เร็วขึ้นด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถเอาไปใช้จริงได้นะครับสำหรับใครที่ไม่แม่นยำในเรื่องของ
อืม
pitch note นะฮะเพราะบางทีเนี่ยบางคนถ้าเกิดเป็นนักดนตรีระดับโลกนะครับหรือว่าเก่งๆเนี่ยเขาจะใช้หูนะครับที่เขามีโน้ตอยู่ในหูอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ อืม เป็น perfect pitch นั่นเองนะคะ
อ่าเขาก็จะดีดตั้งได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่เก่งขนาดนั้นใช้พวกนี้ช่วย
เช่นพวกมือใหม่ทั้งหลายอย่างเรา
ใช่จะได้ไม่ต้องไปซื้อ
ใช
มัน่คือ tuner เนี่ยราคามันก็มีราคาอยู่นะ
ก็มีราคาอย่างล่าสุดส้มเพิ่งทำ tuner หาย นี่ถ้ารู้ว่ามีแอปนี้จะไม่ซื้อนะ
อืม
ล่าสุดเมื่อวันเสาร์เพิ่งซื้อมาก็ประมาณหกร้อยกว่าบาท
ก็มีก็เยอะอยู่นะสำหรับมือใหม่ที่แบบเขาอยากจะเล่นกันนะฮะแต่แต่ถ้ามีตังก็
อืม ใช่
อ่าลืมแอปพลิเคชันนี้ไปได้เลยนะครับไปซื้อเอาอ๋อ
<laughs> บ้ามีไว้ก็ดีเผื่อแบบวันหนึ่ง
ได้
tuner หายเหมือนเราอ่ะคือ
เออ
tuner มันอันเล็กนิดเดียวแล้วเราพอเราหาไม่เจอปุ๊บแล้วเราต้องใช้ก็มีแอป่ไว้มันก็สะดวกด
ครับ ใช ใช่หีรืออยู่ที่บ้านเล่นได้นะฮะแบบนี้ก็สบายก็ tuner แล้วก็อัดลง YouTube อะไรก่อนแล้วแต่ไป
ถูกต้องค่ะ
นะฮะจะเล่นเพลงกาแฟก็ได้ก็แล้วแต่
อ่าดีดีอะขายของให้ด้วยรักเลยว่ะ
เออไหมเพลงกาแฟเออ